พอดีลูกชายผมนะครับ ให้อยู่บ้านก็ไม่อยู่นะครับปลูกบ้านให้อยู่ก็ไม่อยู่ ลูกผมอยู่ไซต์งานไซต์นี้แหละครับ ผมไม่รู้ว่าลูกผมติดอะไร ติดใจอะไรในสถานที่ก่อสร้างนะฮะ
มันเบื่อครับ
มันเบื่อ
เพราะ ผมอยากได้ตังค์นะครับ เวลา
อยากได้ตังค์
อันนี้ อยู่บ้านมันเฉยๆมันไม่มีอะไรทำครับ มันเบื่อ
มันเบื่อ
ครับ
ที่พักนี่ก็เป็นยังไงลูก
ก็อยู่ได้ครับ
อยู่ได้ สวัสดีครับเจอกันอีกนะครับกับคลิปนี้นะครับหน้าดำหุ่นหมีแล้วแต่หนึ่ง ชาแนล ครับผมวันนี้ เป็นงานเป็นการหน่อยครับนะฮะวันนี้ก็มาที่ไซต์งานไซต์เนี้ยอยู่ที่อำเภอบ้านนาครับจังหวัดนครนายกที่มาวันนี้พอดีลูกชายผมนะครับ ให้อยู่บ้านก็ไม่อยู่นะครับปลูกบ้านให้อยู่ก็ไม่อยู่ ผมก็อยากจะถามลูกว่าทำไมไม่ยอมอยู่บ้านนะครับเพราะว่าช่วงนี้ โรงเรียนก็ปิดนะเนาะนะครับช่วงโควิดอย่างที่รู้กันนะครับลูกผมอยู่ไซต์งานไซต์นี้แหละครับผมไม่รู้ว่าลูกผมติดอะไรติดใจอะไรในสถานที่ก่อสร้างนะฮะเดี๋ยวเราลองไปถามเขาดูนะครับว่า เขาทำไมไม่อยู่บ้านอยู่บ้านสบายๆเด็กทั่วไป เพื่อนฝูงเขาก็อยู่บ้านกันแต่ลูกผมไม่อยู่ชอบทำงานชอบมาทำงานก่อสร้างนะครับ อ่ะตามไปดูครับ นี่ไง เจอแล้วครับเจอแล้วน้องไม้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน นี่นะครับลูกชายผมนะครับน้องไม้นะครับรู้สึกลูกผมจะตื่นเต้นนะครับเอางี้พ่อถามก่อนแล้วกันพ่อปลูกบ้านให้อยู่นะ ให้อยู่กับย่า
ครับ
ทำไมลูกไม่อยู่
มันเบื่อครับ
มันเบื่อ
เพราะ ผมอยากได้ตังค์นะครับ เวลา
อยากได้ตังค์
อันนี้ อยู่บ้านมันเฉยๆมันไม่มีอะไรทำครับ มันเบื่อ
มันเบื่อ
ครับ
ไม่เหมือนวัยรุ่นทั่วไปนะครับเพื่อนๆเขาส่วนใหญ่เด็กๆกันนะฮะรุ่นเนี้ย ก็จะเที่ยวยกตัวอย่างลูกผมอยากได้แล้วผมหาให้หมดเขาชอบมอไซค์ รุ่นเก่าๆอายุมากเขาอีกนะฮะมอไซค์เขานะครับ ราคาก็ เท่าไหร่นะ
37,000ครับ
37,000ลูกขอเราจัดให้แต่ลูกผมชอบแต่งรถ แต่ไม่ชอบเที่ยวนะครับเหมือนวัยรุ่นทั่วไปส่วนใหญ่จะ แต่งมอเตอร์ไซค์นะฮะแล้วก็ออกไปแว้นไปเที่ยวกันในกลุ่มอะไรเงี้ยแต่ลูกผมไม่นะครับแต่งรถเสร็จแล้วเสร็จ เนี่ยมาอยู่ที่สถานที่ก่อสร้าง ก็มานานยังลูกตอนนี้
มาได้ประมาณสัก3 อาทิตย์ได้ครับ
3 อาทิตย์นะครับนี่ผมมารับกลับนะฮะไม่กลับ นะครับไม่ยอมกลับทำไมถึงมาทำก่อสร้างหนูชอบอะไรลูกบอกกับพ่อสิ
เพราะพ่อเคยบอกว่าพ่อทำก่อสร้างตั้งแต่เด็กเรียนจบแค่ป.6 ผมก็เลยอยากทำแบบพ่อครับ
คืออย่างนี้ฮะ พ่อจะบอก คนเรามันไม่เหมือนกันลูก รู้อย่างพ่อเนี่ยพ่อ มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน และอย่างหนึ่งสมัยเนี้ยไม่เรียนไม่ได้ลูกเราจะใช้ประสบการณ์อย่างเดียวเราก็ไม่รู้ ไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขาอ่ะพ่อจะเก่งในด้าน การก่อสร้างก็ดีแต่อีกหลายๆเรื่องที่พ่อไม่เก่งก็มี
ครับ
คือเราต้องเรียนนะ คือเรียนไปมาทำแบบนี้พ่อไม่ได้ว่าพ่อชอบด้วย นะพ่อสนับสนุนแต่ว่าเรื่องเรียนก็อย่าเสียนะ
ครับ
อ่ะ ต้องเรียนด้วยลูก อย่างน้อยพ่อขอแค่วิศวะก็ได้
ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
เอาให้ได้นะลูกอ่ะพูดถึงเรื่องเรียนตอนนี้เป็นยังไงการเรียน
เรียนตอนนี้เรียนออนไลน์อยู่ครับ
เรียนออนไลน์ยังไงต่อลูก
เรียนจันทร์ถึงศุกร์ครับก็เรียนเหมือนปกติครับ
เอาแล้วหนูมาทำงานแล้วหนูเรียนยังไงลูก
ก็แบ่งเวลาเอาครับ
แบ่งเวลาเรา
ครับ
ทำงานก็ทำ
ครับ
เรียนก็เรียน
ครับ
อ่ะตอนนี้หุ่นได้พ่อแล้วนะครับ ผิวเริ่มจะได้แล้วจริงๆลูกผมผิวจะไม่ดำเหมือนผมนะครับเขาจะผิวแม่นะครับแม่เขาก็ไม่ดำแม่เขาขาวนะครับวันนี้สรุปไม่กลับกับพ่อใช่ไหม
ไม่ครับ
จะอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่ครับ
อยู่ที่นี่
ครับ
ถึงตอนไหนถึงจะกลับ
รอโรงเรียนเปิดนู่นเลยครับ
โรงเรียนเปิดเนาะ
ครับ
อ่ะอีกอย่างหนึ่งผมอยากให้ลูกผมทำช่อง YouTube ลูกก็ไม่ยอมทำเราก็ support เราลงทุนได้ทุกอย่างลูกก็ไม่เอาสุดท้ายนะครับสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยว ผมฝากตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วแต่หนึ่ง Channel ของผมนะครับ วันนี้ก็ มาในไซต์งานก็ คือนานมากแล้วนะครับทุกคนจะไม่ค่อยเห็นผมมา รูปแบบเกี่ยวกับงานส่วนใหญ่ก็จะไปกินนะครับไปเที่ยวหาเพื่อนอะไรประมาณนี้ในคลิปต่างๆนะครับแต่วันนี้ผมพามาทัวร์ไซต์งานผมด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมจะหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมขอลาก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ท้ายคลิปดูการวิธีการทำงานของผมเนาะว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงดูทีมงานผม ความสามารถขนาดไหนครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ทีมผู้หญิงนะครับก็มัดเหล็กคานนะครับมัดผูกเหล็กคานนะฮะไซต์นี้นะครับอยู่ที่ อำเภอบ้านนาครับผมจังหวัดนครนายกครับ หลังนี้เป็นบ้านพักอาศัย2ชั้นครับจุดนี้ก็จะเป็นบ้านพักอาศัยชั้นเดียวครับไซต์นี้สร้าง2หลังนะครับ2ชั้นแล้วก็1ชั้นครับ ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะฮะ กลับมาที่ห้องพักนะเนาะที่ลูกชายผมพักอยู่ กับพี่ๆเขาแล้วก็ ทีมงานผมนะครับที่พักนี่ก็เป็นยังไงลูก
ก็อยู่ได้ครับ
อยู่ได้คือเขาไม่เคยลำบากแบบผมนะครับ ผมลำบากมาตั้งแต่เด็กนะฮะ ชีวิตผมติดศูนย์เนาะ ติดศูนย์คืออะไรไม่ใช่ติดรอนะ
ครับ
ติดศูนย์แก้ได้ไหมลูก
แก้ได้ครับ
แก้ได้เนาะติดศูนย์แก้ได้สำหรับเรื่องการเรียนนะครับ แต่ว่าชีวิตผมว่าติดศูนย์นะครับ ติดลบด้วย นะฮะ ก็มาได้ทุกวันนี้ก็ถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จ ขั้นหนึ่งนะฮะวันนี้ที่ทำคลิปอะครับ ผมภูมิใจเขาผมสังเกตดูวัยรุ่นทั่วไปเด็กอายุเนี้ยเด็กอายุแค่15นะครับ อยู่บ้าน กินนอนตื่นขึ้นมาก็มีตังค์ให้ใช้ แต่ลูกชายผม ยอมมาตากแดด หน้าดำ จริงๆแล้วเขาเป็นคน ผิวขาวนะครับผิวขาวเหมือนแม่เขาตอนนี้ก็จะดำเหมือนพ่อแล้ว <laughs> ครับก็เดี๋ยวลองดูรอบๆนะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆที่นอนของลูกผมนะครับ ว่าเขาพักกันยังไงอะไรยังไง ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะนี่นะครับ ที่พักที่ลูกผมพักอยู่เนาะ ผมก็ได้มาเช่า บ้านนะครับ เช่าห้อง ประมาณนี้ครับ เช่าห้องให้ ทีมงานผมอยู่กันนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นลูกน้องผมนะฮะทีมงาน ที่มาสร้างบ้านที่นี่เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนลูกชายผมก็ จะอยู่ห้องริมสุดนะครับ อยู่กับพี่เขา <laughs> นี่ครับ ที่นอนลูกชาย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็จะอยู่กันประมาณนี้นะครับ